สวัสดีท่านผู้ชม อ้าวมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ บ่เลี้ยงนะพ่อใหญ่มื้อนี้ว่าซั่น <laughs> บ่เลี้ยงหวยโชคดีกันบ่ การเมี่ยงว่าเว้าดอก สร้างคนด่ากัน เขาคอมเมนต์ว่าว่าพ่อใหญ่คือหูแท้บ่เขาว่าพ่อใหญ่เรียกบ่เว้าดอกบาดนี้ว่าเขาว่าพ่อใหญ่หูหลายอยู่นะว่า เอาเขาก็เว้าตามหูเนาะเขาบ่ได้เว้าว่าบ่ได้ด่าผู้ใดแหละ เรียกบ่เว้าดอก <laughs> บ่เลี้ยงหวย เลี้ยงได้โชคดีกันบ่ว่านเนี่ย เลขดังไหม คือว่าดังคักดังเนี่ยแต่จะงวดจะงวดเจ้าได้ก็ได้ ย่ายอยู่เฮียนโอ้ยบ่ให้นอนเบิ่งเลขดังเบิ่งคลิป ย่ำขึ้นเปิดโทรศัพท์แมปแมปเมื่อคืนจดเลขดังจดเลขฮิต เขาถือ ห้างวดหกงวดสามงวดสี่งวดแล้วก็จดไว้ซื้อนำเขา งวดแล้วหลูบใส่บ่ถือจักเที่ยห้าปีแล้ว ที่เราเบิ่งเขามานี่ เรียกยายนี่หรือยายนี่อุ้ยถือสี่งวดห้างวดคัก แล้วหมิ่นใส่ <laughs> หายตับ เดี๋ยวมึงซื้องวดหนึ่งงวดสองว่ามันหัวแต่หูจัก อ้าว เรียกมันว่าถือเกินสองงวดสามงวดเนี่ยเรียกว่า งวดหนึ่งงวดสองคือบ่ซื้อนำเขานี่หัวแต่หัวแต่เห็นบ่แล้วว่าแล้วว่า โอ้ย ดูไปรูดแซมเขานี่บ่ใกล้จักเที่ย ยามขึ้นเบิ่งคลิปเรียกนี่เบ้ย ดีตาใส่ว่าตาสิบอดตัวละ เบิ่งเลขดัง เรียกเพิ่นก็ถืออีหลีเนาะเบิ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าบ่ถือเด้ถือแต่งวดเฮาซื้อนำเพิ่นยังบ่ถือซื่อๆ คันงวดเฮาฮู้จักคักๆก็เรียกคักๆเนาะ <laughs> ไก่ปันโคราช เรียกนี่เพิ่นว่าผู้อยากถือก็ถือเด้ เห็นมันถือก็อยากถือนำเพิ่นบ่แม่นได้เรียกก็ได้ พ่อใหญ่เคยถืออยู่เรียกหวย เคยใช้หนี้ใช้สินย้อนจำเป็นมาเดือดร้อนย้อนหวยเคยใช้อยู่ ใช้หนี้ใช้สินก็ได้ แต่หลังจากนี้มานี่ <laughs> มีตับ ได้หรือมาก็มีตับคือกันนั่นล่ะ ดังปานใดมาก็มีตับ มันเป็นน้ำส่วง ส่วงเขาสิได้ ส่วงเขาสิถึงนั่งอยู่ซื่อคนย่างไกลไปเว้ากันไปซื้อก็ถือ ประเภทหวยนี่ งวดนี้แล้วนี่เพิ่นได้สี่หก งวดแล้วมาแต่เว้าแต่เลขออกมื้อแรกที่เว้าเลขออกมื้อสุดท้าย เว้าให้ยายฟังว่าโอ้ยยายซื้อเลขสี่หกเด้อบ่ต้องกลับ ถือจักงวดแล้วแล้วว่า <laughs> ราชอยู่เช่นเดียวกันยังบ่เสียกัน <laughs> เสียเลขคลิป ก็แม่ของเพิ่นอีหลีอยู่ไผก็เบิ่งอยู่นั่นล่ะก็บ่ใครเบิ่งบ่ใครบ่ใครติดตามก็ถึงเพิ่นอีหลีน่ะ คนที่อาจารย์หวยนำกันหลายๆก็ เขาเจ้าก็ได้ใส่ได้ใส่ซอยย้อนนำอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าที่ย้าย รูปใส่นี่ <laughs> ทุกงวด ผู้เพิ่นถือเลขอยู่ในซื้อรถซื้อลาก็เห็นอยู่นี่ เลขออก แปดหกเจ็ด อาจารย์ผู้ให้เลขอยู่บ้านอยู่บ้านใกล้ๆกัน สายเลขคือกันนี่ล่ะ อาจารย์น่ะเป็นคนเบิ่งเลขเบิ่งเลขคลิปอยู่โทรศัพท์นี่ล่ะ เบิ่งอาจารย์นี่เราตามมาตามมาเลขพระได้ก็ไปทำบุญดีแล้วเป็นคนมักเลข อันพ่อใหญ่อันว่านี่ ย่างมาฮอด เอ้า อาจารย์เลข เขียนเลขให้แน่จากได้รถอีสมพะนะ เราไปเขียนแปดหกเจ็ดให้ แล้วไปซื้อ พันคูณร้อย คือเท่านั้นแหละแล้วได้ เกินสี่แสน ซื้อสมมือสองเขาสามแสนแปด บ้า อาจารย์ผู้บอกกันเอง <laughs> ได้สองแสน ไม่หลายทอผู้ ไปซื้อเพิ่นเพิ่นใหญ่เพิ่นบ่จักเลขเด้ ไปเขียนให้แล้วซื้อโลด ต่อมาแล้วก็สิเอากระบะว่าซั่น งวดต่อมา เพิ่นเขียนให้ ออกสี่สาม สองตัวตัวสามบ่ออกแล้วบ่ได้กระบะก็เลยบ่ได้ใส่ อาจารย์นั่นเด้ อาจารย์บ่ถือเพิ่นนำได้สามตัว ผู้ให้เลข ต่อมา งวดนู้นอีก อาจารย์เพิ่นให้สอง สองหนึ่ง อันพ่อใหญ่ว่านี่บ่ฮู้จักเลขนี่ ตอกอย่างเดียวห้าร้อยคูณห้าร้อย มันออกล่างแล้วถือห้าร้อย อาจารย์นี่ดิบ่ถือซื้อสองสองหนึ่งมันออก แปดหกสามกับล่างออกสองหนึ่ง นี่แหละอาจารย์หนึ่งเพิ่นว่าคนฮู้เลขซื้อเลขบ่ถือ คนบ่ฮู้ได้ตัวได้ซื้อตัวนั้นไม่ได้ถือ กับเพิ่นว่าเลขตัวดับอาจารย์ว่าเลขดับตัวดับตัวนี้ <laughs> เห็นมันออกก็มาดับดอก เห็นว่ามันออก คือเขาเขียนเลขล็อกมันคือบ่ถือกันซั่น เขียนยี่สิบ สามสิบตัวก็บ่ถือจักเที่ย ขนาดเขียนเห็นมันออก <laughs> เขียนให้มันดับมันเขียนง่ายตัว <laughs> เขียนให้ถือก็บ่ถือดอกขนาดเขียนดับมัน มันคือกันก็เขียนเลขบ่ถืออยู่ตัว บ่ใช่ว่าว่า อันละ ยายนึงอยู่ตรงข้ามบ้านพ่อใหญ่ถือเลข ถือจนไพ่กระเป๋าเงินเซ่ เจ็ดงวดแปดงวดงวดละพันคูณพันสองพันคูณสองพันเราก็ถือ ไพ่กระเป๋ายางทางนี่ห่วยพยาบาลเอวกองคนละเงิน ถือเลข ถือว่าหลายแล้วคนนักเลงคนสปอร์ต หลังจากกันมันบ่ถือไอ้เจ็ดงวดมันบ่ถือ <laughs> เราจะไปย่างจ้อยจนเอวกิ้วพุ่นละ <laughs> มันเป็นช่วง ช่วงนี้ได้คือพ่อใหญ่ว่านั่งอยู่สิคนกายทางเว้ากันไปซื้อก็ถือ ซื้อของเขาก็ถืองวดบางเขาสิได้ พ่อใหญ่รู้จักเส้นเลข ปูปู อยู่นี่เพิ่นก็แอเนี่ยไปละถือเลขก็เลยซื้อหน้าไว้ให้ลูกให้ลูกให้เต้า อยากเฮ็ดกิน นี่เส้นเลข พ่อใหญ่คำนวณเลขว่าเลขดับทั้งสี่ตัวมาตัวเดียวมามึงอย่าคำนวณเลขดับถ้ามึงเก่งแค่เลขออกไว้ปูซื้อแล้วว่า โอ้ยแม่งความเล่าอยู่ มึงคำนวณเลขดับเบิดปีก็บ่ถึกเลขดอกความมึงบ่จักตัวออกแล้วว่า โอ้ยสิแม่งความเล่านี่เนาะ <laughs> เอ้ยแม่นแม่นคักๆบัดนี้เพิ่นว่า ได้เลขได้ซื้อตัวนั้นอย่าว่าออกอย่าว่าบ่ออก ผู้เพิ่นซื้อเลขถือจนได้เฮ็ดไร่นาซื้อให้ซื้อนา เพิ่นซื้อจังไดว่าติเพิ่นบ่ซื้อดอกคู่หนึ่งสองคู่แล้วซื้อบักสามสิบคู่สี่สิบคู่แล้วซื้อ แล้วบ่เอาหลาย เอาให้ถือซุงวด ได้ซุงวด เราซื้อเลขเป็น ถือว่าเลขสี่สิบตัวสี่สิบตัวเราซื้อร้อยนึงเลยเราเหรียญเลขบนอย่างเดียว ซื้อร้อยนึง สุดตัดมาเหลือสิบห้าตัวแล้วก็ซื้อซะ สามร้อย อีกชุดหนึ่งเหลืออยู่ห้าห้าคู่เราซื้อตัวละห้าร้อย เลขออกสี่สิบตัว แล้วก็ได้ ทึนขึ้น เขาเรียกเรียนแล้วออก ภายในสิบห้าตัวนี่ชุดเดียวกัน แล้วก็ถึงแล้วเป็นสามร้อยรวมแล้วว่า เขาเรียกเดือนแล้วถืออีก ภายในห้าคูณแล้วถือห้าร้อย ก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ ห้า กับสาม เป็นแปดร้อย บ่ถือเรียกชุดเอกถือชุดรองมาแล้วก็อยู่ตัวด้วยก็ไม่เนี่ยได้ตลอด แต่ว่าเสี้ยนร่วมกันบ่นี่ เอาแต่สุดเอก ชุดละสองตัวละสองพันสามพันซื้อต่ำที่หนึ่งโอ้ นี่ แต่ว่าซัวสิต่ำนี่ จำเบ้าแล้ว <laughs> ทุนหายแล้ว ฉะนั้นเส้นเลข คนบ่โลภสิได้ ถ้าหวังสิรวย สิเอาก็คักนี่ มันจะขาดทุน พวกนี้เคยถือแล้วไล่มึงแล้วว่าถือห้าหมื่น ช่วยถือห้าหมื่นอีกห้าหมื่นหมดแล้ว <laughs> จึงถืออีก เพราะฉะนั้นเซียนเลข ให้เบิ่งดวงวาสนานำ ให้พี่ข้อคักๆซะก่อนจึงซื้อ ว่าเห็นว่าเพิ่นถือคักเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นได้คักรูปเสียงเพิ่น ถือส่วงวาสนาเฮามาให้มันก็บ่ได้ดอก ให้ทำใจหน่อยเบิ่งจังหวะดีๆตัดสินใจดีๆ เข่งๆจึงเอา อย่ามั่ว ถ้ามั่วเนี่ย <laughs> คือผู้ใหญ่ว่าเนี่ยยามถือก ย่างไผ่เงินอ้อมบ้านจนจนเอวจนเอวกิ้ว ซี่ ยามบ่ถือกเลย <laughs> ย่างอ้อมบ้านจนเอวกิ้ว <laughs> มันเป็นช่วง เป็นระยะ บางเขาสิได้บางเฮาสิบ่ได้ เบิ่งคักเด้อจึงค่อยพากันตัดสินใจ <laughs>